สวัสดีนะคะเพื่อนๆ เดินลบลมรับลมชมวิวอีกแล้วนะคะ ไม่ได้ไม่ได้เดินมาหลายวันเนาะแถวๆบริเวณข้างบ้านเนาะ โอ้เราจะมาตามเก็บนกนะคะแต่นกวิ่งไวเกิน เราตามมาไม่ทันเลย นี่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 มาเป็นฝูงเลย เราพยายามที่จะเก็บภาพนกเนาะ มาเป็นฝูงเลย อู้นี่สีเหลืองสีเหลืองนกอะไรนี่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 เห็นปะ โอ้เดี๋ยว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 ลอดลอดลอดรั้วก่อนนะคะเพื่อนๆเราเห็นนกแปลกๆเราก็เลยจะตามมา นะคะมองข้างหน้านะคะยังยังยังนี่นกสีเหลือง นกสีเหลืองนะคะเพื่อนๆนกสีเหลืองนะคะอยู่อยู่ที่พื้นนะคะ เป็นตัวสีเหลืองเลยนะคะ นี่นั่นเห็นไหมคะ สีเหลืองเลยนะคะเพื่อนๆเราจะไม่เดินเนาะก็เขาตกใจ ดูนะสีเหลืองเลย เห็นไหมคะ เห็นเขาบินมาเยอะแยะเลย เอาซูมอีกหน่อยนิดนึงเนาะ เขาอยู่ยังไงของเขานี่ เนี่ยนะนะสีเหลืองนะคะโอ้ยกล้องไอดีวายก็ใส่ไป ไม่นิ่งเลย นะเดินไปอีกนิดนึง เดินนั่นนั่นนั่นไงนั่นไงนั่นไงเห็นไหมคะเห็นไหมคะ สีเหลืองเลย บินไปตรงกอไม้เนาะ บินไปตรงกอไม้เนาะ เดี๋ยวตามไปดูก่อน ไหนไหน ไปทางไหนล่ะ ไปทางไหนล่ะ ยังไงยังอยู่นะคะยังอยู่แต่จะอยู่ล่างสุดเลย อยู่ล่างสุดเลยเราจะค่อยๆเดินไปนะคะ ยังไง ยังไงอย่าเพิ่งบินนะไปใกล้ๆก่อน นี่นะคะย่อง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  ย่องย่อง ย่องนั่นไงนั่นไงเห็นไหมคะสีเหลืองเลยนกอะไรเพื่อนๆนกอะไรตัวสีเหลืองๆอ่ะ ไม่ใช่นกแก้วหรือเปล่า นกอะไรตัวสีเหลืองๆอ่ะ นั่นไงเห็นไหมคะบินบินขึ้นไปน่ะ บินขึ้นไปตรงต้นไม้เลย เกาะอยู่ตรงต้นไม้เนาะ เราจะตามไปดู ฝนก็กำลังจะตกนะคะ เดี๋ยวจะเพิ่งบินออกไปนะ กลัวจะบินไปจังเลยเนาะ ตามนกสีเหลืองไม่ทัน นกอะไร ตามไปตามไป เราใกล้เข้าไปแล้วนะเดี๋ยวเราจะซูมก่อนเนาะใกล้ๆเขายังไม่บินนะคะ เขายังไม่บินเลยนะ เขายังไม่บินเลยเนาะ เราจะพยายามจะดูเขา นะคะ เขายังอยู่นะคะเขายังอยู่ เขายังอยู่เนาะ เขายังไม่ได้ไปไหนเลย ก็แอดไวพอซูมแล้วมันจะสั่นนะคะแอดเพื่อนๆ แล้วเราก็ถอยมาก่อนเนาะ ขึ้นปกติก่อนเนาะ เราจะสังเกตดูเขาก่อนเนาะ เขาไม่ไปไหนเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดินเข้าไปย่องย่องก่อน ย่องย่องก่อนนะคะ จะบินน่าจะทันไหมนี่ เห็นใกล้ๆก็ดีหน่อย นี่ไงสีเหลืองๆอ่ะ อย่าเพิ่งไปนะ อย่าเพิ่งไปนะ นกอะไรเอ่ยอ่ะก็ใกล้เข้ามาแล้วเนาะเราจะซูมเนาะ เราจะ เราจะซูมมาอีกนิดนึงเนาะ อีกตัวนึง เราจะซูมดูนกสีตัวสีเหลืองตัวนี้หน่อย ว่าจะเป็นยังไงเนาะ ยังไม่บินเลยนะคะ ยังไม่บินเลยเราต้องการจะใกล้ที่สุดเนาะ เราต้องการจะเข้าใกล้ที่สุดเลย เขายังอยู่นิ่งเลย อย่าเพิ่งไปนะใกล้ๆหน่อย นกอะไรอะนกแก้วไหม มีสีมีสีเขียวๆด้วย อยู่ที่หางมีเขียวด้วยนะ นกแก้วไหม นกแก้วยังไม่ร้องนะคะ หางยาวไหมดูไม่ชัดอุ้ยหางยาวนะคะเพื่อนๆหางยาวไหมดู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 ไม่ชัดนะคะ สายตาแอดไวยังดูไม่ชัดเลย เดี๋ยวกล้องอยู่ไหน ไว้จับหน่อย ขอถ่ายหน่อยนะอย่าเพิ่งไปนะนกแก้วไหมนกแก้วไหม ลุ้นลุ้นลุ้นนกแก้วไหม ขอดูหน่อยดูดูใกล้ๆเขายังไม่ไปเลย ไม่ใช่นกแก้วนะ มองไม่เห็นชัดหน้าเขาเป็นยังไงอะ หน้าเขาเป็นยังไงเพื่อนๆ เนี่ยครั้งแรกนะคะที่เห็นนกแปลกๆมาอยู่ตรงนี้นะคะเพื่อนๆนี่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 ไปแล้วข้างนู้นแล้ว ข้างนู้นแล้ว นกอะไรอะ นกอะไรอะ อ้าวไปไหนล่ะ เอ้าหายไปไหนล่ะ โอ้นู่นเลยไปนู่นเลย ไปจับที่เสา เสาเสาโอ้นู่นไงนู่นไงนู่นไงตามไปแล้วนะคะ โอ้บินสูงด้วยนะไปแล้วนะคะ นู่นไกลๆเลย ไปแล้วนะคะเพื่อนๆไปลิฟเลยนะคะ ไปลิฟเลยนะคะเพื่อนๆก็จะ นกอะไรเราก็ไม่สามารถจะ รู้ได้เนาะ ฝนกำลังจะตกนะคะ แล้วก็ตามมาดูนกแล้วนะคะนกสีเหลืองนะคะเพื่อนๆ ขอบคุณนะคะที่รับชม ดูไม่ชัดเจนเลยนะคะ ฝนก็จะตกแล้วเนาะ